สวัสดีสมาชิกใน เอฟ ซี แฟนหวยหุ้นดาวโจนส์ทุกท่านครับ อ่าคลิปนี้ อ่าแอดสิมาลง หวยหุ้นดาวโจนส์ อ่าเช้าวันที่ยี่สิบอ่า เป็นชุดวัดดวงพี่น้องชุดวัดดวง อืมตัวเดียวแข็งแข็งอ่า กะบ่ฮู้ว่าสิ ออกหรือบ่ออกกะ ลองพิสูจน์กันพี่น้อง อืม กะเบิ่งไว้เป็นแนวทาง ถ้าชอบก็ตาม ถ้าว่าชอบก็ อาผ่านพี่น้องเฮาก็เบิ่งเป็นแนวทาง ส่วนชุด อ่าเต็ม ชุดเต็มแอดได้ลงไปแล้ว อ่าสองตัวบนล่าง ชุดเจาะสองตัวบนล่างสายวิ่งสายรูดแอดลงไปแล้ว พี่น้อง นี่ก็คือชุด ชุดนี้ ดาวโจนส์เช้าวันที่ ยี่สิบพี่น้อง อ่าถ้าชอบก็ตามพี่น้องแต่บ่ชอบก็ผ่าน ส่วน อ่า คลิปนี้ชุดนี้ อ่าแอดสิมาลง อ่าเป็น ดาวโจนส์อ่า ชุดวัดดวงพี่น้อง ชุดวัดดวงแข็งแข็ง อืมเท่ากับมาเบิ่งกันเลย อ่าหวยหุ้นดาวโจนส์ ชุดเจาะ บนล่าง ตัวเดียวแข็งแข็งพี่น้อง อืม นี่คือ ดาวโจนส์เช้าวันที่ยี่สิบ ชุดวัดดวงพี่น้อง แต่สมาชิก เอฟ ซี อ่าชอบถูกอกถูกใจกะ ตามพี่น้องถ้าบ่ชอบ กะผ่านกะเบิ่งไว้เป็นแนวทางพี่น้องก็ขอให้โชคโชค มันมันสู่ขู่สู่คนครับ